4 ราศีงานรุ่ง ส่งท้ายปี 2566 ธุรกิจดี เงินทองไหลมาเทมา เผยดวง 4 ราศีงานรุ่ง ธุรกิจมีข่าวดี เรื่องความคืบหน้า หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ปลายปีแบบนี้ การงานของหลายท่าน คงจะดุเดือดกันไม่ใช่น้อย แถมบางท่านอาจจะมีแผนย้ายบริษัทสายงานใหม่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงดี งานพุ่ง เงินทองไหลมาเทมา ส่งท้ายปี 2566 ได้แก่ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ ดวงดาวอุปสรรคปัญหาลดน้อยลง มีความก้าวหน้า มีลุ้น มีตำแหน่งที่สูงขึ้น เหนื่อยขึ้น แต่มีสิ่งตอบแทนที่ดี การศึกษาต่อก็มีโชคที่ดีมาก อะไรที่ลงทุนไปจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างช่วงปลายปีนี้ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน ราหูเพิ่งย้ายเข้า แต่มีด้านดี หากวางแผนเปลี่ยนโยกย้ายงาน มีโอกาสได้รับข้อเสนอ มีโอกาสใหม่ๆ เปิดสังคมใหม่ในการทำงาน หรืองานออนไลน์ งานต่างประเทศ ราศีปัง ดวงยิ่งปังมากขึ้น ประกอบกับดาวอื่นเข้ามาช่วงปลายปี มาช่วยผลักดันให้ราศีมีน ดังเป็นพลุแตก อาจต้องปรับตัวเพราะราหูแรง แต่ผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงช่วงปลายปี 2566 นี้ ส่งผลดีต่อดวงชะตา ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม จังหวะดวงดาวการงานคึกคัก นักธุรกิจ มีกิจการ มีข่าวดี ดวงดาวลูกค้าเข้ามา ค้าขายมีกำไร เงินทองไหลมาเทมา ต้องแลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ส่วนคนทำงานประจำ งานเยอะขึ้น หรือใครตั้งใจเจรจาติดต่อ จะมีโชคการเจรจาสำเร็จติดต่องาน ลูกค้าส่งผลดี ท้ายปี 2566 นี้ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษเปลี่ยนในทางก้าวหน้ามาก ดวงดาวที่มีพลังแห่งมิตรสหาย เพื่อนฝูงช่วยเหลือ ช่วงโค้งสุดท้ายจัดเต็ม อยากทำอะไรปลายปี จะคลี่คลาย ฟ้าหลังฝน ราศีเมษจุดเด่นผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ เจ้านายให้ตำแหน่งใหม่ มีโอกาสรับการโปรโมท รับรางวัล ทำให้เกิดชื่อเสียง ราหูออกไปแล้ว เหลือแต่ดาวดี คือดาวพฤหัส อาจจะดีข้ามไปยันปีหน้าด้วยซ้ำ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ